หนึ่งค่ะ เรื่องเงินเดือนข้าราชการ ก่อนหน้านี้นะคะท่านผู้ชมจำได้ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยครม.บอกว่าให้รองนายกปานปรีไปดำเนินการ วันนี้ครม.อนุมัติแล้วค่ะ รวดเร็วทันใจนะคะ และจะมีผลพฤษภาคม พร้อมๆกับเงินดิจิตอลเลยถ้าผ่านนะไทม์ไลน์เดียวกัน แต่ระหว่างนั้นจะมีเงินช่วยให้ก่อนนะคะ
อืม
โดยคุณดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือเลขาสภาพัฒน์บอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้มีมติเห็นชอบการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการค่ะทีนี้มันจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มแบบนี้ท่านผู้ชมคะ กลุ่มที่เป็นข้าราชการบรรจุใหม่ จะปรับฐานขึ้นปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สอง ปี ก็คือว่าเริ่มปรับสมมุติว่าปีหน้าบรรจุใช่ไหมคะ ปี หกเจ็ด อย่างเงี้ยค่ะข้าราชการปริญญาตรีนะ บรรจุปี หกเจ็ด ปีแรกเนี่ยจะได้ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย และปีที่สอง หกแปด จะได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน เพราะตามนโยบายคือ หนึ่งหมื่นแปดพัน
ครับ
ก็จะไปได้ในปีที่สองของการทำงาน คือปี หกแปด เนาะปีที่สอง แต่เนื่องจากว่า มาตรการนี้จะมีผล หนึ่ง พฤษภาคม หกเจ็ด ค่ะ ระหว่างรอปรับฐานเงินเดือนก็จะมีเงินช่วยค่าครองชีพเข้ามาให้ก่อน แต่ว่าไอ้เงินค่าครองชีพเนี่ยเท่าไหร่เดี๋ยวรอกรมบัญชีกลางกลับไปพิจารณารายละเอียดมาเสนอครม.อีกครั้งหนึ่ง นี่คือกลุ่มแรกนะคะข้าราชการบรรจุใหม่ที่จบปริญญาตรี แน่นอนว่าพอเป็นแบบนี้ข้าราชการเดิมจะต้อง ฉันเพิ่งเข้าปีที่แล้วสองปีที่แล้วหรือก่อนหน้านั้นอย่างเงี้ยค่ะประเด็นก็คือปรับด้วยนะคะข้าราชการเดิมปรับด้วยแต่ปรับถึงแค่ ซี แปด หรือระดับชำนาญการพิเศษเท่านั้นก็คือจะปรับฐานให้สูงกว่าข้าราชการบรรจุใหม่ค่ะจะได้แบบไม่น้อยใจกันนะเนาะคนเข้ามาใหม่ควรจะต้องได้น้อยกว่าคนที่อยู่เดิมถูกไหมคะแต่ถ้า
ครับ
ซี เก้า ขึ้นไปไม่มีการปรับเงินเดือนให้แล้วนะคะเพราะว่าฐานเงินเดือนสูงอยู่แล้ว
ครับ เอาปิดท้ายสั้นๆ